ก็จะเป็นโซนกระเป๋านะคะ ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่น้องสัตว์จิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีแบบของน้องนกจะมีหลายขนาดเลยนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไม้เสริมให้น้องเกาะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้พบกับพิมพ์
และเฟิร์นค่ะ
ในรายการโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ในโกดังสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ก็จะมีโซนกระเป๋าค่ะ ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่น้อง น้องหมา น้องแมวนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีสำหรับกระเป๋าใส่น้องสัตว์จิ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋านะคะ ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่น้องสัตว์จิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีขนาดของน้องนกนะคะ น้องนก แล้วก็จะมีแบบของน้องนกจะมีหลายขนาดเลยนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีไม้เสริมให้น้องเกาะด้วยนะคะ ส่วนโซนข้างในนี่ก็จะเป็นของน้องแมวและน้องหมานะคะ มีไปจนถึงน้องหมาพันธุ์เล็กเลย อันนี้ก็จะใส่น้องหมาน้องแมวได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับน้องสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ จะเอาไว้พกพาน้องนะคะ จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างค่ะ ส่วนมาโซนนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับน้องแมวค่ะ จะใส่ได้ตั้งแต่น้ำหนักเยอะๆเลย ห้าหก โลก็สามารถใส่กระเป๋าใบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่นอนนะคะ จะมีเบาะรองที่นอนแล้วก็เป็นฟูกแบบนี้นะคะ สามารถเลือกซื้อให้น้องหมาน้องแมวได้หลายขนาดหลายไซส์เลยค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าของน้องหมาน้องแมวค่ะ จะมีตั้งแต่รูปแมวไปจนถึงสุนัขพันธุ์เล็กเลยนะคะ มีให้เลือกไซส์หลายขนาดหลายไซส์เลยค่ะ มีหลายรูปแบบเลย เดี๋ยวไปโซนของเล่นกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะสำหรับสินค้าใหม่ของเรานะคะก็คือไม้ตกแมวนะคะ จากโรงงานมะยมแฟคทอรี่ค่ะ อันนี้ทำจากวัสดุธรรมชาติค่ะ มีให้เลือกถึงสามรูปแบบเลยนะคะ อันนี้นะคะจะทำจากไหมพรม อันนี้นะคะก็คือจะมีเป็นริบบิ้นห้อยน่ารักน่ารักนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นลายขนนกนะคะ ไว้เล่นกับน้องแมว
ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมโซนต่อไปของน้องแมวกันเลยดีกว่านะคะ จะเป็นโซนเสริมสวยค่ะ ก็จะมีหวีที่ตัดเล็บนะคะ มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยค่ะ จะมีที่ตะไบเล็บสำหรับน้องด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งกันเลยนะคะ ค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นสายจูงปลอกคอนะคะ มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยค่ะ สามารถเข้ามาดูมาเลือกซื้อได้ที่โกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูของเราเลยนะคะ ค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องน้ำน้องหมาห้องน้ำน้องแมวแล้วก็โซนชามนะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำน้องหมานะคะก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลยส่วนของน้องแมวก็จะอยู่โซนด้านบนนะคะของน้องแมวจะพิเศษกว่าน้องหมาหน่อยก็จะมีประตูปิดให้ด้วยนะคะส่วนของชามนะคะก็จะมีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยค่ะคุณเจ้าของสามารถเข้ามาเลือกซื้อที่โกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูเราได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากช็อปสินค้าสามารถช็อปสินค้าได้ที่ร้านโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูได้ทั้ง สิบสาม สาขาทั่วภาคใต้เลยนะคะ หรือสามารถช็อปออนไลน์ได้ที่เพจโกดังสัตว์เลี้ยงเอ็มซูค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ จะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ช่องทางที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆและโปรโมชั่นเด็ดๆจากทางร้านเรานะคะสำหรับวันนี้พิมพ์และเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย